Crazy About Cake สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะคะ มีของฝากของขวัญถึงคนพิเศษหรือยังคะ ปีนี้ Crazy About Cake นะคะ แตกลายออกมานะคะเป็นคัพเค้ก wedding นะคะ เราจะมีซุ้มดอกไม้นะคะ ให้สำหรับเช่านะคะ แล้วเราก็จะมี cake stand ชั้นวางคัพเค้กนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ จะเช่าหรือเราก็ขายนะคะ มี 3 ชั้น 5 ชั้น 7 ชั้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ Crazy About Cake นะคะ อยากจะมาอวดพี่ๆน้องๆนะคะ เราก็จะมีเป็นกระเช้าผลไม้นะคะ สวยสวยกิ๊บเก๋นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะที่จะไปอวยพรปีใหม่นะคะ หรือสำหรับวันเกิดนะคะ ให้สำหรับคนพิเศษนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำในธีมดอกไม้นะคะ จะเป็นดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้งก็ได้นะคะ ใส่ผลไม้หรือจะใส่คัพเค้กใส่ของน่ารักน่ารักสำหรับคุณลูกค้านะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็จัดให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้สำหรับคุณลูกค้าได้ดูนะคะก็จะเป็นดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นธีมสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงสลับนะคะ มีความหรูหรานะคะ ในตัวกระเช้านะคะ แล้วก็จะเป็นหรือไม่คุณลูกค้าอยากจะได้เป็นแจกันนะคะสำหรับให้กับคนพิเศษนะคะ ในโอกาสสำคัญสำคัญนะคะ หรือจะอวยพรผู้ใหญ่ในวันปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีโอโรสนะคะ ก็จะสดชื่นนะคะ ดูหรูหราเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ อันนี้เราก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์กาเร็ตนะคะสำหรับแซมให้ดูไม่มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบสีแดงสดนะคะ มีความหมายมากเลยค่ะสำหรับที่จะมอบให้คนพิเศษนะคะ ในวันปีใหม่นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคู่บ่าวสาวนะคะที่ใกล้จะถึงวันวิวาห์แล้วนะคะ เราก็จะมีเป็นช่อบูเก้สวยๆนะคะ สีแดงนะคะสำหรับเจ้าสาวนะคะ คนสำคัญนะคะ หรือไม่ก็จะมีถ้าใครชอบสีอ่อนๆนะคะ เป็นสีโอโรสนะคะแล้วก็จะเป็นช่อบูเก้สีโอโรสนะคะ สลับม่วงหรือว่าคุณลูกค้าต้องการธีมสีอะไรนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ที่รอวันวิวาห์นะคะ ที่ใกล้จะมาถึงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0866149994 นะคะ แล้วก็ Line @crazyaboutcake หรือ bakery2017 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ รออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ